bây giờ 역시 여기까지 그렇게 무슨 뭐. 응, 누들. chân 누들. 이거는 어떤 거는 어떤 거는 ờ, 거는 어떤 거는 chân

나 이제 혼자 왔잖아. 오라. 얼루 뒤에 식 칸. 오. 술식 예가요. 나가 오. 니뻐. 니뻐는 또 서러. 나먹 먹으러라. 빠인theta다. 누누 식 칸. 이. 둘이. 삼 라이 옌좀 이뽀 하면 비나. 리앙아. 맥เข. 에삼 라이 게오. 응. 맥เข 맥เก오. 어이. 제하야는 제까 이뽀 접착. 제투투 태는 이화, 이화 태, 이화 태.

ว่าตรงนี้ดน้อยคุณเบสจะใส่เแล้นะเเออเบสเออตปลาเมนเหรออ้ยปลาเมนเลยใบ้ลอเาใจอาะเปนา้าอไนแล้นกด

lúc nào thích đến là giờ tôi tôi mà con này này. Ừ, Cái bây giờ cũng có một cho mình thôi con nhỏ này na, ờ nâng đâu nó hay 就、嗯、太热，回去再回去，提一个

cúi che cho nó cúi lại nó xem ha cúi che thật chặt cho mình cúi lại nó ha cúi che thật lại rồi

โอเคมาดให้ตอนี่เคื่อลกให้เขาอัเนี่ยอีกอ่เออาจเออ็ปรบมานก็ได้๋ยวบก็จะใช้กองน้อนเดี๋ยวก็เดีว่าใช้ก่อลก็มีเงนเยแประมาณให้เนกเดเดรจะขซื้อนะเดก็ติดตอกใหเขัเตอกัน

这在摸看哦、看哎，新年都怎么了哈？几高哦哈？他还行。来，就就到哦、啊，快快快快快快！腿，你老这挖木，就是是。还有哪哈？什么？什么？随身的背囊背来，玩具啊！来，来了。那<来>、啊、你到时候过哪

A liều lúc tóc, có ai cũng có đi ở blah dạy rồi nó tết lo lúc áo cho bé xin chỗ ngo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 n 怎么那么快？看到楼梯了，看到楼梯了不？哎呀、嗯，哥！ 坐哪边啊？坐哪边啊？哎 <noise>。<noise>

Turbulent <laughs> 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 flow tôi đã chưa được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  chưa mà chưa được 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 ไปดูให้ทุกคนในห้องนะคุณอรทิพย์นี่นะประชาของเราที่เมืองราชินีเอาเลยๆๆอ่ะนะพี่ตัวขาต่อหมดอ่ะนี่อ๋อครับเป้ครับผมครับเป็นใหม่โทรนักเรียนให้นะอ่านํามาที่บันดาลที่เป้มาสายเสร็จแล้วจะไปกลับซื้อเอาเลยๆๆครับๆก็ยังเรียนอยู่ครับเป็นใหม่โทรนักเรียนซื้อนะอ่า

别别，别别别？别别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 别

ท่านอะไริอ๋ออก็ให้ที่ก็คอมเมนต์จีนเตาด้านนั่งคุณล็อกเ่อเต้าที่นี่มาต้อนกันเลยใช่ไหมอืมออเป้โอ้ไม่เชิงก็ไม่ยอมตอนนี้คนดีเราเพืนอนกันมันหลังก็ถึงก็จะต้องคืนนอนยามนี้มอไซค์มาคือคงอยาขาวชิ่งอยู่ไปกุนหอเลยใจเนืดองที่เที่ยดูนอนเหรอคุก็ไม่ได้เที่ยวเสร็จ้วอยู่ไหนดีอะนี่ยเอาทองไปเชียงเนาะ

เีถ้าเปนม่มาเมมากเสือมืบ้ากมาด้วยเกยมาไปเกยนอะไรมาเดียวปเค้เกย์เลยเดียวตก้งเหนียงาต้องไปแล้วล่ะเหนียงต้งไปแล้ว่เดี๋ยวไปช้าโอเค

เนี่ยตับเจ๊เจ๊ฮะนี่มันเลี้มงมาเอืออย่ามุมบ้านเจ๊เจ๊มุมบ้านเขาเจ๊เต็มหมดเอาเรื่องเจ๊มุมนี้เขาต้นนะเดียวเีเอ้ยท้ายตัวตัวกระต๊อบตัวแก๊ี้้นหนอยข้้นหน่อยขนดตายอ่ไเออขนาอลูกซ้อนตอนเช้เอ้เหยียดเลยก็หาแล้วนเอาลูกซ้อนไปก็จ้ลูกองเลยจะทำเนี่